สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับสู่รายการกูแฮม Channel อีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้เรามาอยู่เกม WWE Smackdown vs Raw 2010 นั่นเองนะครับ วันนี้ครับเราจะมาชิงแชมป์ WWE ในศึก WrestleMania ครั้งที่ 25 ครับ ระหว่างกูเฮลตัวผมเองเป็นผู้ท้าชิงเจอกับทางของ JBL เจ้าของตำแหน่งแชมป์โลก WWE เอาละครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปชมกันเลยครับ Now loading อยู่ที่ Houston Texas
The following contest is a last man standing match. The only way to win this match is to incapacitate your opponent.
โอ้โห ออกมาครับกูเฮล
And it is for the WWE Championship. And introducing the challenger. From Jersey City, New Jersey,
จากนิวเจอร์ซีย์
the King.
The King กูเฮลได้เลยครับออกมาพร้อมกับมอเตอร์ไซค์คู่ใจของเขามาครับเดินขึ้นเวทีมาแล้วครับขอรีเสียงหน่อยฉันคือแชมป์ฉันคือแชมป์เขากล่าวไว้สำหรับนายกูเฮลเอาละครับรอกับตำแหน่งแชมป์โลก WWE ออกมาพร้อมกับรถลิมู ซีนคู่ใจของเขา
And his opponent, from New York City, he is the WWE Champion,
จากนิวยอร์กซิตี้เจ้าของแชมป์โลก
John Bradshaw Layfield.
WWE จอห์น แบรดชอว์ เลฟิลด์ skip ไปเลยดีกว่าครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาชิงแชมป์โลก WWE เตรียมเริ่มแมตช์ครับ เริ่มแมตช์แล้ว ชกก่อนเลยครับที dropkick มานี่ครับหักแขน ลุกขึ้นมาเอาหูหลบได้ ทีบเอาไม่โดน dropkick แทนแล้วกัน ทีบไม่ล่วง แล้วก็หักแขนอีกรอบนึงแล้วกัน มา ขอเก๊กก่อน JBL ขึ้นมาโดนสวนโถเอ้ย โดนอีก เตะ โอ้โหโดน clothesline สวนครับ โอ้โหชกกลับ โอ้โดนสวนอีกแล้วโอ้โห โอ้โหตบกระบาล เฮ้ยบางอาจตบโอ้โหโดนล็อก DDT โอ้โห JBL พี่แกเล่นหนักจริงๆนี่ไงนี่เข่าเต็มหน้า เข่าเต็มหน้าอีกสักดอกไหม รวบ พลิกวับวับวับ ทีหน้าไปอีก มาหมุนตัวสักหน่อย ถีบหน้า โอ้ยโดนน้ำแดงอีกแล้ว โอ้ยหลบได้ เตะ dropkick ชกหลบได้สวนสวน นี่นะชกนี่ ชก ชก การแยบหน้าโอ้โหลงเต็ม มาไปบัญชี dropkick ถีบหน้า superkick ลงไป ลากคอ JBL ขึ้นมา ล็อกคอครับ โอ้กำปั้นเข้ามา จับแบก เรียบร้อยครับ เริ่มมาครับ แมตช์นี้ถ้า ใครโดนนับ10ก่อนนี่ถือว่าแพ้ทันทีนะครับลืมบอกกติกาไป JBL ลุกขึ้นมาครับนี่ไงลุกทำไมลุกทำไม ยังไม่สะใจ โอ้โอ้โหสวน นี่เข่าแย่งเหรอแย่งเหรอ อย่าหือ โดดทิ้งศอกลงมา ไม่ขอเก๊กซะหน่อย dropkick ไม่ร่วง dropkick เอ้าโถปัดขาว เตะนี่ยังกลิ้งตกเวทีไปเลย ลุกขึ้นมา dropkick ทีนึง dropkick สองที เข่าโอ้โหหัวแตก หัวแตกครับ นี่ JBL ทิ่มหน้าให้ dropkick ไม่ร่วง dropkick อีกทีนึง ถีบหน้าไปอีกทีนึงครับ ลากคอ JBL ขึ้นมา แยบ แยบ แยบอีกทีนึง แล้วก็ชกหน้าล่วง พยายามสังหารครับ โอ้ยโดนชกไม่มีส่วนด้วย dropkick ครับ ชก ชก บล็อกได้ชกกลับ เข่าเต็มหน้า ลากคอขึ้นมาครับแหมทำเป็นตายหมดก่อน เวียนโดน reverse โอ้โหกระแทกโอ้โหกระแทกไปอีกที เข้าเวที ขึ้นมาแล้ว นี่ไงรวบกดไม่เอา เตะยอดหน้า เดี๋ยวต้องเล่นอะไรพี่เล่นกว่านี้ หยิบมาแล้ว ขัดแชมป์โลก เก้าอี้ อย่าพึ่งนะตื่น ตื่น ตื่นแล้วตื่นแล้วนี่ไง ตื่น ตื่นตื่นตื่นมีเรื่องแล้วก็แทกหน้าไป อุ้ยสวนสวน dropkick อู้ drop toe hold อุ้ยเกี่ยวล่วงไม่ล่วงนี่เตะยอดหน้า เอาละเราทำให้ มันจบมาเลยดีกว่า ชก ชก ยับเข้าหน้า มาได้เวลาประเด็จศึกแล้ว ขึ้นเชือก Swanton Bomb เรียบร้อย ชนะแน่นอนครับดูทรง นับสอง รับ3
Four.
รับ4
Five.
รับ5
Six.
รับ6
Seven.
รับ7แล้วครับ
Eight.
ชนะแน่นอน แชมป์ถือไว้รอเลยครับนี่
Nine. 10.
เย้แชมป์คนใหม่
That's it.
กูเฮล เย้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  นี่ครับ แพ้แน่นอน
Here's your winner and the new WWE Champion,
เขาคือเจ้าของแชมป์โลกคนใหม่
The King.
The King กูเฮลนั่นเองครับ แล้วก็ต้องขอลาแต่เพียงเท่านี้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ครับ ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ